กิน3 เม็ดเลยฮ่าฮ่า ช่องโง่ๆทดลองเมนทอสกับโคล่าเหรอ มันต้องทดลองกับคนสิวะ ฉันนี่แหละเป็นหนูทดลองเอง ไปซื้อไปดีกว่า ฉันได้มาแล้วโคล่าแล้วก็เมนทอสไงล่ะ ก่อนอื่นฉันขอชิมเมนทอสกันนะ นี่ อร่อยแล้วก็หวานด้วย เฮ้ยคนดูแกคิดว่าฉันคงไม่กล้าสินะ แต่ฉันอะคนจริงเว้ย ฉันจะแสดงให้แกดูว่าของจริงเป็นยังไงแบบไม่ตัดต่อด้วย เรามาเริ่มกันทดลองกันดีกว่า ก่อนอื่นลองกินโคล่าก่อน แล้วก็ตามด้วยเมนทอส นี่กิน3 เม็ดเลยฮ่าฮ่า อร่อย คุณดูแกอยากเห็นภาพนี้ใช่ไหมล่ะ แต่มันก็ไม่เป็นอย่างนั้นหรอกเพราะฉันน่ะคือตำนาน กินต่อดีกว่า นี่เอาไปเยอะเลย
เฮ้ยลูกดอทำไรอะ
กินเป็นท็อปกับโคล่ากับพ่อ
เฮ้ยแกกินเมนทอสกับโคล่าพร้อมกันแบบนี้ได้ไง เดี๋ยวท้องก็แตกเลยเว้ย
พ่อคงมาดูการทดลองโง่ๆทีนะ ไม่มีอะไรหรอก ผมให้ดูนี่นี่เห็นไหม นี่พ่อดูนี่นี่ใส่ปากยกยิงตาย
เฮ้ยลูกเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยลูกดอเป็นไรเฮ้ยลูกดอเฮ้ยเอาเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยลูกดอโอ้เป็นไงเนี่ยโอ้ยบอกว่าอย่ากินเนี่ยไปล้วงคอออกในห้องน้ำไป
<laughs>
ไป